พี่น้องที่อำเภอนาหม่อมสงขลานี่เขารวมตัวกันทำเป็นวิสาหกิจชุมชนขนมบ้านทุ่งโพ ขนมปั้นขลิบนะครับเราคงเห็นกันบ่อยที่มีการวางจำหน่ายตามร้านสินค้าของฝากของขายของที่ระลึกแต่ว่าวันนี้ไปดูว่ากระบวนการนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้เชิญครับ
กลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนขนมบ้านทุ่งโพกำลังเร่งผลิตขนมปั้นขลิบที่ลูกค้าสั่งเข้ามาจำนวนมาก เนื่องจากเป็นขนมไทยในตำนาน คุณภาพระดับOTOPที่มีรสชาติอร่อย นิยมทานเป็นของว่างได้ทุกโอกาส
นะคะก็จะมีออเดอร์เยอะ
ป้านิดประธานวิสาหกิจชุมชนขนมบ้านทุ่งโพบอกว่า
นะคะ กะหรี่ปั๊บนี่ก็ประมาณ
สมาชิกจะมารวมตัวกันในเวลา 4:30ของทุกวัน เพื่อผลิตขนมปั้นขลิบและวางขายในตลาดช่วงเช้า กระบวนการผลิตขนมหลักๆ เป็นการใช้แรงงานคน เพราะการปั้นและการขลิบขนมนั้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเครื่องจักรทำได้ไม่ดีเท่ากับฝีมือคน นอกจากนี้ยังมีขนมกะหรี่ปั๊บ ขนมโดนัท และซาลาเปาทอด วางจำหน่ายพร้อมกันด้วย ส่วนการตลาดออนไลน์ทางกลุ่มจะถ่ายภาพโพสต์ลง Facebook และ LINE เพื่อแจ้งให้ลูกค้าประจำทราบ และแวะซื้อก่อนไปทำงาน ขณะเดียวกันยังมีหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง สั่งขนมครั้งละจำนวนมาก เพื่อนำไปจัดเบรกในงาน หรือกิจกรรมต่างๆด้วย จุดเด่นของขนมปั้นขลิบที่นี่คือทำสดใหม่ทุกวัน ไม่ใส่สารกันบูด มีกรรมวิธีที่สะอาด พิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่การนวดแป้ง การผัดไส้ขนม การห่อแป้ง การทอด ไปจนถึงการบรรจุ ที่สำคัญราคาถูก มีตั้งแต่ชุดละ 20 บาทถึง 200 บาท ปัจจุบันมียอดขายอย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นสินค้าชุมชนที่ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวชุมชนอย่างแท้จริง เมื่อถามถึงยอดขายจะขายดีในช่วงเทศกาลต่างๆ จะมีออเดอร์มากเป็นพิเศษ เนื่องจากลูกค้าต้องการนำไปเป็นของฝากให้กับเพื่อน ครอบครัวและญาติผู้ใหญ่ โดยกลุ่มจะมีบริการจัดเป็นเซตของขวัญ ใส่กล่องผูกโบ ดูสวยงามเหมาะกับเป็นของฝาก หากสนใจสั่งขนมปั้นขลิบและขนมอื่นๆของกลุ่ม สามารถเดินทางมาได้ด้วยตนเอง ณ ที่ทำการหมู่บ้านบ้านทุ่งโพ ตำบลทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา หรือโทร 089-976-6433 อุดหนุนสินค้าดีระดับOTOPสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา